ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เมนูต่อไปเรากินของหวานไม่เยอะแล้วใช่ไหม มาดูของคาวกันบ้าง เลย์รสบาร์บีคิว อืม เป็นอีกหนึ่งรสที่พี่เฟิร์นชอบมาก บางทีกินแล้วมันก็ธรรมดาเกินไปใช่ไหม ดีเลยเพื่อความสะใจพริกป่น เอาใส่ไปทั้งถุง พี่เฟิร์นว่าน่าจะอร่อย เลจิ้มพริกป่นนี่เลย คือจริงๆถ้าแบบว่าใส่ไปทั้งถุงแล้วเขย่าก็ได้นะ
อืมนี่พริกไอ้นี่เลยนี่นี่มันพริกพริกทอดเลยป่ะ
อืม อืม
เผ็ดเหรอ
เผ็ด อืม แต่อร่อยอ่ะ
เผ็ดเลยเหรอโอ้เยอะนะเมื่อกี้อะไม่ไม่ไม่แนะนำให้น้องๆที่กินเผ็ดไม่ได้กินนะ
อืม ใช่ เพราะมันเผ็ด อืม แต่ถ้าเกิดใครกินเผ็ดได้นะ มัน
กินค่อยๆนะ
มันจี๊ดอ่ะ
อิงพี่อิงว่า
นี่
ไม่ค่อยสนับสนุนนะ
อยากให้น้องๆทำอย่างนี้ เทเข้าไป
อืม
แล้วเขย่า
โอ้ยกินไม่ได้แน่
รับรองอร่อย
ล้างมือด้วยนะอย่าขยี้ตานะ
อยากให้ยี่ตา แต่มันเผ็ด มันอร่อยจริง
อืม
ไป แก้เผ็ดไปแล้วไปดูของหวานต่อ
อืมผ่านไหม
ผ่าน เมนูต่อไปขออย่างนี้แล้วกัน ขอใช้สองรส รสแรก original รสที่สอง honey butter ตัวที่จะมาเป็นสองอันนี้ก็คือ นี่เลย นูเทลล่า หาซื้อได้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ พี่เฟิร์นว่ายังไงก็อร่อยอยู่แล้วแหละ ว่าไหมพี่อิง
นูเทลล่านี่อร่อยเสมอ
ถูกใช่นะ ทาช็อกโกแลตนูเทลล่า เอาให้ทั่วแผ่น
โอไหม
โอ้
แต่หน้าตาไม่ค่อยแบบว่า happy เท่าไหร่
คือไม่ใช่ มันเหมือนเลยมั้ย
อ่า
มันเหมือนแบบรสชาติของมันฝรั่งมันหายไปอ่ะ
มันเจอนี่กรอบ
อืม อ่ะเรามาดูรสนี้
อันนี้ยิ่งหวานหนักเลย
butter honey อะไรนะ
ครับ
อันนี้น่าจะแบบมีความหอมหอมหืม อันนี้ work อันนี้ work กว่า อันนี้ผ่าน แต่แนะนำให้กินกับรสนี้นะ เมนูสุดท้าย <laughs> เป็นเมนูที่พี่เฟิร์นอยากรู้ เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันอร่อยไง ครั้งนี้เลยลองดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ ใส่เลทุกรส โคอาล่ามัช เพิ่มวาซาบิหน่อย ลองดูซิว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
พี่อิงขออีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
มัสตาร์ดเข้าไปด้วย
มัสตาร์ดเหรอ โอเค
ใช่ เขาเรียก mixed berry
mix berry ใส่หมีก่อนเลย จะเอ
ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะ
หมีตัวที่หนึ่ง หมีตัวที่สอง หมีตัวที่สาม หมีตัวที่สี่ เริ่มด้วยเลรส sour cream
อืม
เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ รสโนริสาหร่าย หอมอร่อยในพริบตา รสต่อไป บาร์บีคิว และก็รสนี่ honey lemon ไม่ใช่ honey butter นั่นมันฮอนเนาะ รสสุดท้ายรสธรรมชาติ ต่อไปถึงเครื่องปรุงและเครื่องปรุง วาซาบิ พอละกันเนาะ เดี๋ยวพี่เฟิร์นกรีด
เหมือนนกขี้อะเนาะ
แล้วก็มัสตาร์ดเขย่าก่อน
ระวังพรวดออกมานะครับ ขย่อยอย่างนั้น พอแล้วครับ
ปิดฝานะ พี่อิงทำหน้าเหมือนอยากให้ใส่อะไรอีก
ไม่มีนะฮะ
เขย่านะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่
ปิดฝาทั้งหมดป่ะฮะ
สนิทครับ
มาให้พี่อิงต่อ
อ่ะพี่อิงต่อ หลังจากที่ใช้แรงงานพี่อิง มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยกรุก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 มันเป็นลูกเล็กๆเนาะ เดี๋ยวพี่อิงก็ต้องช่วยกันกินด้วย
no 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 no
ไม่ไม่
พี่อิงไม่กินเลย
นี่ดูนะ มันเป็นเม็ดกลมๆอย่างเงี้ย เหมือนกินขี้หมาเนาะ
อืม นี่เฟิร์นกินยาดองวะเนี่ย
พี่อิงบอกพี่อิงไม่กินเพราะพี่อิงท้องไม่ดี
เออ ปอกทำไม
อย่าทำ มันกินได้นะ แต่ไม่อยากกินอ่ะ จะดีกว่า <laughs> โยนทิ้ง ไปดีกว่า จบไปแล้วนะคะ กับ สิบ วิธีกินเลให้อร่อย มันมีทั้งอร่อยบ้าง และก็ไม่อร่อยบ้างนะ ก็ลองไปทำดูปิดเทอมใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไร ลองหาอะไรแปลกๆกินดูนะ แต่ทำยังไงก็คืออยากกินอะไรให้มันแบบสกปรกอ่ะใช่ป่ะ กินอาหารที่มันเป็นอาหารน่ะ กินได้ไม่ใช่กินเลกับอาหารหมาอาหารแมวอะไรเงี้ย อันนี้พี่เฟิร์นเราแบบกินกับผักกินกับอะไรเงี้ย มันก็เป็นของที่กินได้ ไปลองทำดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอะไร
กดแชร์
กดแชร์ กดไลค์
ไลค์
กด subscribe ให้ด้วย
ติดตามด้วยนะ ร้อยแปด Life นะครับผม
อยากให้พี่เฟิร์นทำสิบวิธีเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลย Yes
ไปแล้วนะ ครับ
อุ้มเดินออกมาอย่างเงี้ยมีกลิ่นหอมโชยมาเลยนะกลิ่นหอมแล้วแบบดูแล้วมันมันคือไม่ใช่กลิ่นคนแถวนั้นแล้ว
อืม
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยเพื่อนๆของน้องที่เสียค่ะพูดว่าพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยกลิ่นอะไร
ครับ ครับ
แล้วไอ้นั่นก็บอกกลิ่นมันไงมันมาลาคือแบบก็ก็แปลว่าน่าจะใช่เพราะว่าเพื่อนๆเขาคงได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเพื่อนๆเขาก็ได้กลิ่นกันเยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วแล้ววันนั้นเหมือนหลังจากนั้นพี่ก็คุยกับน้องน้องพี่โยคนอื่นที่เขาตอนตอนเปิดแล้วเขาไปดูเวลากันอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
เขาก็บอกตอนเปิดอ่ะกลิ่นแรงมากแต่แต่ไม่ใช่กลิ่นหอม
อ๋อ
กลิ่นของอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ร่างกายอย่างเงี้ยกลิ่น
ร่างกาย
ร่างกาย
เหม็น
ร่างกาย
อา
เขาก็แต่มันไม่ใช่กลิ่นหอมแต่พี่อะบอกว่ากลิ่นที่มาด้านหน้าศาลาเนี่ยหอมเลย
ดูการ์ตูนเรื่องอะไรไหนลองคอมเมนต์มา
ถูกต้อง อ่าดูดู
พี่แบงค์ดูเรื่องอะไรคะเด็กๆ
โอ้เด็กๆเหรอโดเรมอนอะไรนี่เป็นการ์ตูนที่แบบว่าชื่นชอบมาก
โอ้โห นี่สากลสุด
อันนี้สากลพี่อิงดูอะไร
ใช่
ๆดูเอ่อดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลเหรอ
ดราก้อนบอลต้องแซดด้วยไม่แซดไม่ดู
ทำไมอ่ะแซดคือไงสันๆอย่างนี้เหรอ
อืมมันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันคุยกันแซบ
แป๊บนึงนะ เหรอ อืมจ้ะ
เนี่ยแหละเราจะมาเล่นเกมพี่แบงค์จะเป็นโจทย์นะครับแล้วก็จะให้พี่อิงกับพี่เฟิร์น
อืม พี่อิงเป็นจำเลย
ช่วยตัดสินพี่ที
กับฉันฉันคือ
คือ
จำเลยรัก
จำเลยรัก คือพี่แบงค์สรุปสรุปพูดง่ายๆก็คือว่าพี่แบงค์จะเล่นเพลงการ์ตูน
อืม ใช่
ฮะ
ให้พี่อิงกับพี่เฟิร์นเนี่ยแข่งกัน
แข่งกัน
ฮะ
แล้วใครแพ้ทำอะไรเนี่ย
เอาใครแพ้
เต้นโคโยตี้
เอาจัดไปฮะ
ไหนเต้นยังไงทำยังไง
เสาก็มีแล้วนะ
อ่าฮะ
เออ
อ่า
อ่ะเต้นทำไงแท็กซี่
อย่าเต้นนะอย่าเต้น
น้องๆช่วยพี่อิงแพ้หน่อย
พี่เฟิร์นลองเต้นดูครับ
เต้นยังไง
เออได้ได้ได้พี่เฟิร์นครับอันนี้สิบมานมันเนี่ย ไม่ได้มีความแบบบันเทิงเลยคนแขกเขาจะกลับกันหมดแล้วเนี่ย
เขาอ้วกตั้งแต่พี่อิงเต้นแล้ว
อ๋อเหรอ
มาเริ่มกันเลยเล่นกันกี่เพลงอันนี้
อ่ะพี่เฟิร์นมาอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะ
กี่เพลงวะนี่
เรามีทั้งหมดสิบเพลงครับ
ครับ
สิบโจทย์สิบเพลง
การ์ตูนมันมีถึงสิบเรื่องเลยเหรอ
โอ้โหเยอะมากมีเป็นร้อยๆแต่พี่แบงค์จะเล่นให้พวกเราทายกันสิบเพลง
หรอ สิบเพลง แล้วถ้าเราถ่ายครบหมดคือพี่แบงค์ก็มาโคโยตี้เหรอ
โอ้ยที่พี่สับ
สารเตี้ยลง
มันจะดีเหรอ
ไปไปดูกันเลยดีกว่าเร
อ่ะ ลุยิ่ข้อแรกครับผม
ม
ดราก้อนบอลแซ่บครับผม อยู่ไหนฮะกล้องอยู่ไหน